ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้ ลุงกบนั่นเองเช่นเคยนะครับก็ไว้ที่หายไปนานแต่ก็ช่างแม่งช่างแม่งแล้วกันวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Micro Micro volt recharged นะครับผม ชื่อโคตรยาว แต่ความเป็นจริงคือมันก็คือทอยก็คือตำนานเกม Toy War นั่นเองเนี่ย ก็คือมันคือนั่นแหละมันเป็นเกมเก่าที่สมัยนั้นที่ผม รู้สึกว่ารู้สึกเสียดายมากที่ผมไม่ได้ไม่ได้เล่นมันครับ ก็เคยรู้สึกเสียดายมากเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะ แถมมันแต่แต่ trailer trailer ตัวตัวเกมมัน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 จะคล้ายๆกับอ่าของ อันนั้นอะไอ Team Fortress สองมันเหมือนไปก๊อปกันมาเลย แต่ก็โอเคช่างมันเถอะครับ เราไป เล่นดีกว่า คือในในเซิร์ฟเนี่ยตอนเนี้ยในเซิร์ฟในเซิร์ฟเอเชีย South Asia แม่ง แม่งมันมีตัวคนแต่เล่น snipe กันไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ไม่รู้นะว่าทำไมมันเล่นแต่ snipe กัน ไม่เอาดีกว่าเอาหมวดที่มันหลากหลายกว่านี้ดีกว่าเอาพีอนี้ โอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงเลิกเล่นกันแล้วเหรอวะ เนี่ยลองดูดิดูดิผมจะหาเซิร์ฟได้ยังไงทีนี้ อันนี้คือเล่นแต่อาวุธดาบอย่างเดียวเออ ใช่ไหม อุ้ยเฮียดูทรงก็คงใช่แหละ ทีผมว่าเล่นเซิร์ฟนี้แล้วกันนะ อ่า โอเคได้แล้วหาห้องได้แล้ว เล่นหาห้องโคตรนาน แล้วขอบอกไว้ก่อนนะไม่ได้เล่นเก่งนะเฮ้ย อืม โอ้ยเฮีย ไอสัตว์ปืนมันจะแรงไปไหม โอ้ยไอสัตว์ด้านหลังก็มาโอ้ชิต เจอกูลูกซองไม่ได้รู้จักดูไหมสัตว์ดูสเลเยอร์ อุ้ยโอ้ตาย เลือดสองพันแม่งหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนไม่มีเลือดอ่ะ โอ้ยเฮียกูเกลียดจังวะ เกลียดจังหวะส้นตีนเลยอยู่ที่สุดเลย เนี่ย ปืนคือกูยิงเพพวกแม่งหมดแล้ว แล้วเหม็นบางกันแล้วไงวะถามจริง ไอสัตว์นั่นแหละ โอ้ย พวกมึงก็แต่งอาวุธกันเต็มที่เลยนะเฮียกู ลูกซองหรือเหี้ยอะไรเนี่ยกูยิงสามนัดยังไม่ตายเนี่ย ชิบหายแล้วมึงฆ่ากันตายมันมันเกิน กูยิงอัดตรงนี้แหละ โอ้ยเหี้ย กูเกลียดจังวะ จังหวะแบบเนี้ย นี่ปืนปืนกูเบาเหรอ ปืนกูเบาจัดเลยยิงอัดไม่โดนด้วยไม่โดนฮิตฮิตโดน อีกนิดนึงนิดนึง เออจะโหลดเหี้ยอะไรวะ จะโหลดอะไรวะเนี่ยยิงแม่งโคตรนาน โอ้ย โอ้ยโอ้โห อืมอืม โอ้ย ปีฟออเป็นอย่างเงี้ยแม่ง โอ้โห เอาให้จัดเต็มเต็มเหนียวเลยครับพี่ เอ้าตกไอ้เหี้ย กูเกลียดจังวะ แม่ง คือถ้าถ้ามันโดดฆ่าตัวตายก็ไม่นับว่าได้ได้ฆ่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เหี้ยอาวุธดาบมันแรงไงวะ ก็ไม่โคตรแรงอ่ะสองพันอ่ะ วู้ โอ้ย สงสัยกูจะไปซื้อซื้อปืนกับเขาบ้างแล้ว โอ้โหโอเคเต็มกระบาลกูเลย อืมตียิงยิงไงยิงไงกูโดนไงแล้วกูเจ็บไงแล้วกูหนีไงโดนไงโดนไงโดนไงเรียบร้อยไงกูยิงตาย เฮ้ โอ้ยโอ้โห ปืนวะเนี่ย โอ้ย อภัยผมไม่ถนัดเกมนี้ครับคือไม่ผมไม่ใช่ผู้เซียนแบบเกมเกมขนาดนั้นนะครับแต่ก็เล่นเล่นตามที่ผมสนุกกันแหละเพราะว่าไอ้เกมนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆจริงๆผมในยุคนั้นที่ผมเล่นเกมผมตอนช่วงนั้นผมติดเอ่อติด พี บี ไม่ใช่ พี บี ดิติดพวกเกมเกม โมบ้า ครับตอนนั้นคือก็พวกอ่าโดต้าแล้วก็เอลอะไรพวกนี้ติดติดอย่างนั้นอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่ง ปืนพวกมึงทำด้วยอะไรวะถามจริง ซื้อปืนมั่งนี่ เก๋แม่งเอ้ย อ่านจิก เฮ้ย เฮ้ยโดนคือโดนโดนแต่ไม่ตายเต็มเต็มเต็มด้วยนั่นน่ะ ถามจริง อุ้ยเหี้ยตกใจหมด เฮ้ย ตก ไอวิน ตกไอห่า โอ้ยสงสัยกูต้องซื้อปืนแล้วมั้งเนี่ยฮะ ซื้อปืนเพื่อใช้งานนะฮะอุ้ยอืมอืม โอ้โหเหี้ยโคตรแม่น เหี้ยอะไรเทควอทู อืม แล้วฆ่าคนได้สิบเอ็ดคนกูถือว่ากูความสามารถเหลือล้นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย อุ้ย เนี่ยปัญหาคืออยู่การสับปืนด้วยแหละโอเคจบเกมได้ที่สามนะได้สิบสามผิด แม่เลข แม่งโคตรเหนื่อย กีรีชาร์จจีเนาะ โอเคได้ผมไป level up ละ อืม เดี๋ยวขออีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันก่อนก่อนที่ปิดคลิป โอเคผมก็จะเล่นที่ sniper rifle แล้วกันนะ เกียร์หากล้าเกินอ่ะ ดิแมต โอ้ยแม่นเกิน เปิดโปเนี่ยเฮีย อ้าว เฮียแล้วเนี่ย อุ้ยเฮียแม่งเข้าหัว แต่พวกมึงมีปืนแบบนี้กันจังวะเท่ไหม กูเติมเงินเลย อุ้ย เอายิงตรงไหนแล้วเฮ้ยให้กูยิงก่อนดีอู้ หาไม่เจอเนี่ย ฝั่งนู้นเหรอ เห็นแล้วอยู่ฝั่งนู้น ฉลาดนะมึงอ่ะ ยอดยิงซะด้วย อะไรอยู่เฉยๆ เดี๋ยวก็ตายนะ บอกไว้ก่อน อืมโดนกูโดนเลย ไอ้เฮียไม่รอดหรอก ไม่โดนว่ะหุ้ยเกือบแล้วมึง ทางซ้ายทางขวามีใครไม่เอ่ย ไม่รู้ทำไมเขาเขาชอบเล่นโหมดสไนกันแต่ว่าแบบมันสไนหมดปราบเซียนเลยเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ เจ้กูรู้แล้วใครยิงกู damage ดี damage ตั้งสองพันทำไมยิงกูยิงไม่ตายวะเฮียตายดิหรือว่ามันคำนวณ damage ยังไงไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจหลักการเหมือนกันเฮีย แล้วโผล่มันจังไอ้เฮียมาก โอ้โหไอ้ซอมโอเวอร์ อืมโดนเฉยเลยไอ้เฮียเข้าเป้าเป๊ะๆไอ้น้อง มันไม่ค่อยอยู่นี่กันนะ มันมีไอ้โง่ที่ไหนเขาอยู่นี่ให้มึงยิงล่ะถูกไหมล่ะ <laughs> ใช่ ตีนได้ไหมเนี่ย ได้วะ ที่ที่สามารถยิงได้ก็น่าจะเป็นฝั่งนู้นอ้าวโอเคไปฝั่งนู้นกัน โดน เว้ยโอเค assist assist โอ้โหอ๋อมันไม่ reload ด้วยจับไม่สับปืนไม่ได้เฮ้ยโดนตีนโดนตีน เดี๋ยวพวกมึงจะพากันยิงดิ อ๋อลูกเดียวกันกูไม่เห็น ไอโดนว่ะเฮ้ย อุ๊ยไอเฮียเอ้ย กูไม่ชอบการที่มันมันซูมให้แบบอัตโนมัติเลยมันยิงแล้วซูมให้เลยไม่ไม่ชอบว่ะ พูดไม่ชอบเลย แต่ก็ช่างมันเถอะต้องชินต้องชินให้ได้ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอาเอา สองนัดแล้วนะ <laughs> มึงว่าวสองนัดเลย ตายอ่ะ ไอ้ที่นี่เก่งวะ ปืนมันดีวะกูว่ามันเก่งแหละส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมันก็ยิงปืนเกมเฮียนี่แม่งทนายยิงโดนยากชิบหายเลยดูงี้ไปเองวะ กูกากไปเองวะเนี่ย โอ้นี่ โอ้โห โอ้มากูตายแล้วเนี่ย นั่นตายเออ จบแล้วชีวิตอนาคิล อาคิเอล ย่อตัวใช่ไหมมึงเรียบร้อยชนะแล้วไอ้เหี้ย สี่คิวเคว ยิงโคตรยาก ก็ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ถ้าเป็นเกมคุณคิดว่าเกมนี้มันสนุกไหม ก็ถ้าคุณคิดหวนคิดถึงเกมเก่าแล้วก็มาเกมนี้ได้นะครับก็สำหรับเกม เอ่อ อะไรนะ Micro Micro volt recharged หรือเกม Toy War ในตำนานนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยตัดยาวแน่เลยกู